Animal Speak สวัสดีครับ
Animal Speak สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ Animal Speak อีกครั้งครับ
และตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่ศูนย์เพาะพันธุ์ไข่ครับผมศูนย์เพาะพันธุ์ไข่นะครับ ที่เดิมที่เราดูกันตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าพัฒนาการของลูกไก่ในไข่เป็นยังไง วันนี้ครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นแล้วครับว่าหลังจากฟักออกมาหน้าตาเจ้าไก่หรือว่านกเล็ก ๆ เป็นยังไง ไปดูกันเลยครับมา ข้างหลังเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นตู้ฟักไข่นะครับ
นี่
ที่รอเวลาจะเกิดออกมาเป็นลูกไก่หรือว่าลูกนกครับ มาดูตรงนี้ดีกว่าน้องเมฆนี่มาเลย
นี่อันนี้ออกมาหลายฟอง
อันนี้เป็นอะไรครับน้องเมฆเป็นอะไร
เป็นตัว
ลูกนก อันนี้คือตู้เกิดนะครับ
นกออกมาเลย
เห็นไหมฮะมีไข่หนึ่งฟอง
ครับ
แล้วก็นกอยู่เห็นไหม
ครับ
อันนี้เป็นตู้เกิดนะครับ ไข่ที่ใกล้วันเกิดแล้วเนี่ยเขาจะมาไว้ตู้นี้นะครับ นี่เขากำลังเตรียมอาหารป้อนลูกเอาไปดูตัวนี้ก่อนดีกว่า นี่ลูกนกนะครับ ตัวนี้อายุน่าจะไม่กี่วันเองนะครับ เห็นไหมเขากำลังป้อนอาหารอยู่ อันนี้คืออาหารนะครับน้องเมฆ ตอนแรกมามันเป็นผงใช่ไหมครับ เขาก็จะชงกับน้ำร้อนให้อุ่นๆนะครับเขาก็จะเอาอาหารเนี่ยมาแปะๆที่ปาก
ครับ
ในธรรมชาติเนี่ยเวลาแม่จะป้อนอาหารลูกนกใช่ไหมฮะ แม่เขาก็จะเอาจงอยเนี่ยมาแตะข้างๆปาก นกก็จะรู้แล้วว่าแม่มาแล้วก็อ้าปาก แม่ก็ขย้อนอาหารให้ลูกกิน แต่นี้เราเอามาเลี้ยงเองใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เหมือนกันเราก็จะแตะข้างๆปาก ลูกนกก็จะอ้าปากแล้วเราก็จะค่อยๆหย่อนอาหารลงไป นกก็จะเชิดคอแล้วก็กลืนกลืนกลืน
แล้ว ถาดใหญ่เนี่ยครับ
ตัวนี้นะครับก็เป็นพันธุ์นก scarlet macaw
ครับ
นะครับ ตัวนี้อายุประมาณ 50 วันนะครับขนก็ยังขึ้น
ครับ
ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนก African grey นะครับ อายุก็ประมาณ 60 วันนะครับ ก็ใกล้เคียงกับตัวโตเต็มที่แล้วเนาะ สีมันออกแล้วเห็นไหมสีเทาๆ แล้วก็หางสีแดงๆนะครับ นู่น อันนี้เป็นนกแก้วมาคอเหมือนกันเป็น blue and gold macaw นะครับ เห็นไหมแตะข้างปากแล้วเขาก็กลืนเองเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมกลืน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 เข้าไปเห็นไหมนี่
แล้วเมื่อไหร่มันถึงจะกินเองได้ครับ
ก็ที่นี่เขาจะให้กินเองตอนอายุประมาณ 120 วันครับ
ครับ หมอครับแล้วมันไม่ได้กินจากแม่ครับ
ไม่ได้กินจากแม่เลยเพราะว่าเราเอาไข่เนี่ยมาฟักที่นี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลูกนกตัวนี้ก็ไม่เจอแม่เลยนะครับเราก็มีการเลี้ยงดูเขาเอง จนเขาโตเต็มที่เราอาจจะเอาเขาไปรวมกับในกรงพ่อแม่เขาก็ได้นะครับ
มาอีกตัวแล้วครับ
ใช่นี่เพิ่งมาเลยเพิ่งวางเลย คราวนี้บางครั้งเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องใช้พวกสายยางนะครับ หรือบางทีเขาเรียกว่าไส้ไก่นะครับ หรือว่าสายท่อป้อนอาหาร ป้อนเข้าไปในกระเพาะพักแล้วก็ฟีดเอานะครับเพราะบางตัวไม่ยอมกลืนเองก็ต้องใช้สายยางช่วยด้วยนะครับ
แล้วมันจะมีไม่สบายไหมครับ
ก็มีเหมือนกันครับบางครั้งเนี่ยพวกลูกสัตว์ก็อาจจะไม่สบายได้แต่ถ้าเขาดูแลจัดการดีๆอย่างนี้เนี่ยโอกาสป่วยก็จะน้อยมากเลยนะครับแต่ถ้าพ่อแม่เลี้ยงเองโอกาสป่วยก็จะสูงกว่านะครับ
นี่ ครับมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วก็สีออกค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวที่โตเต็มที่แล้วนะครับ เห็นไหมสีขนเนี่ยก็จะคล้ายกับตัวเต็มที่เลยนี่ Scarlet Macaw นะครับหรือว่าลูกนกที่เราไปดูมาตัวที่แบบเล็กๆตัวนู้นอะพอโตมาจะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมสีออกไงแดงๆส้มๆใช่ไหมครับมีสีเหลืองนิดหน่อยสีฟ้านะครับเห็นไหมน้ำเงินมีเหลือบเขียวด้วยโอ้โหสีสวยป่ะครับ
ครับ เห็น
สวยมากเลยใช่ไหมครับอันนี้ครับเป็นวิธีการป้อนอาหารนะครับเห็นไหมเขาก็ยังกินอาหารจาก หลอดอยู่นะครับแต่ตัวนี้ใกล้แล้วอายุ100กว่าวันแล้วพอ120วันที่นี่ก็จะเริ่มให้หัดกินอาหารเป็นอาจจะเป็นพวกอาหารเม็ดหรือผลไม้นะครับ คราวนี้เขาจะป้อนน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าให้เขาหัดกินอาหารเองด้วยนะครับ
แล้วเล็กขนาดนี้ต้องฝึกบินไหมครับ
ก็จริงๆแล้วนกพวกนี้สามารถบินเองได้นะครับพอถึงเวลาหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มหัดบินนะครับพอบินสักพักหนึ่งโตเต็มที่ก็จะเริ่มบินเองได้ละนะครับก็จะคล่องแคล่วว่องไวเหมือนนกปกติเลยแต่ถ้านกเด็กๆนี้ก็ยังบินไม่ได้นะครับแต่ก็เริ่มแล้วล่ะเริ่มแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับไปดูการฟักไข่ลูกนกมาแล้ว ได้ความรู้เยอะไหม
ได้นะครับ
อ๋อคราวนี้เราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ากว่าไข่
ครับ
จะฟักเป็นลูกนกกว่าลูกนกจะโต
ครับ
กว่าจะมาเกาะด้านหลังให้เราเห็นอย่างนี้ใช้เวลานานมากแล้วก็มีกระบวนการหลายขั้นตอนเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
คราวนี้ใครถามเรื่องนกกับน้องเมฆน้องเมฆตอบได้นะ
ครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
สุดยอดเลยใช่ไหมครับแล้ววันนี้ครับเวลาของรายการ Animal Speak ก็หมดลงแล้วหมออ้อยและน้องเมฆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะนกพูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal Speak
Animal Speak.